สชให้น้องทงเป็นตากกล้องน้องมืนอนี้เนาะสบายดีน้องทงโดยเมื่อกี้นี้ไปตลาดใหญ่สะด่วงบริ่ายเนาะเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้เนาะน้องทงผลไปส่งสะด่วงแล้วผลกลับไปหาอนาพิ่นเนาะพี่น,อน้องนสะด่วงกับเขาตลาดทู่เดียวล้วกะบบมีคนจับกล้องไปถิ่มเอื้อยเอื้อยออกมากจากตลาดเอื้อยยังได้ทาโดยเดี๋ยวเหาสิเขาไปสั่งเครื่องกันก่อนนาะงน้องทงเนาะโดยเพื่อผ่ห้เป็นการเสียเวลาพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็สวยเลยเนาะ เพ e ื่อเข้าอันสั่งเครื่องล้วก็เดี๋ยวจะหน่อยสะดวกสีพาน้องทงคนไปกินเขานะคนอยากกินเขานั่นพี่น้องถ้าทิสั่งเครื่องไว้แล้วก็เอาเครื่องเมื่อเมื่อตาทานประมาณมนี่กับประมาณสองเที่ยวหรือว่าสามสี่เที่ยวนะพี่น้องนะเพราะว่าเครื่องร้ายแน่มูีิกะเนาะโดยจะห้าสิกสาไปสั่งเครื่องกัน

พว่าพังลาวพังไทยหละต่างประเทศกับยินดีตอนหับข่าวสุซองสาวดวงสาวลาวนอกพ่อแม่พี่น้องโดยโดย,โดยมื่อนี้ทางสาวดวงกัมาตลาดคือเก้าเนาะพี่น้องมื่อกี้กัมากับน้องทงคือเก้าเนาะโดยมื่อกี้กัพากันมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะโดยเมื่อกี้นี่กัไปตลาดใหญ่เนาะพี่น้องไปตลาดใหญ่ไปซื้อเครื่องไรเทดนามกับปุ่นมือวันคานเนาะวันคานทางศิมีงานเลี้ยงเนาะ โดยงานอย่ยงแล้วก็งานมอบเครื่องมอบของให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาโวโุโสอยู่เแถวทานเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องมาซื้อมาตลาดใหญ่เนาะแต่ว่าเฮาก็ยังซื้อบ่มส์เนาะมื้ออื่นก็ยังสิอองสได้ไปตลาดคือเก่ามื้อนี้ก็มาซื้อคือเก่าเนาะพี่น้องขนมปิดแล้วก็มีมาม่าแล้วก็เครื่องคองต่างๆเนาะบ่ว่าสิเป็นเครือเป็นงอนมักเฮ็ดปลาแดกเนาะโดยมันก็ซิ้มาซื้อเครื่องในนี้เนาะนำกระถอบกะทิอทีหยังโดย การสหายน,น้องทองเป็นตากกล้องน้องวันนี้เนาะสบายดีน้องทองโดยเมื่อกี้นี้ไปตลาดใหญ่สะด่วงบริ่ายเนาะเพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้เนาะน้องทองผล่นไปส่งสะด่วงแล้วฝ่นกับไปห้างอนาคตฝ่นน้พี่น้องน้องสะด่วงกับเขาตลาดทูเดียวห้วกะบบมีคนจับกล้องไปถิ่มเอื้อยเอื้อยออกมาจต่ตลาดเอื้อยยังได้ทาโดยเดี๋ยวห้าสสเขา,ขาไปสั่งเครื่องก,กันก่อนนะน้องทองเนาะโดยเพื่อเป็นการเสียเวลาพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็สวยเลยเนาะ เพื่อเข้าอันสั่งเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะหน่อยสะดวกสิพาน้องทงคนไปกินเผาเนาะคนอยากกินเผานั่นพี่น้องเ้าสิสั่งเครื่องไว้แล้วก็เอาเครื่องเมื่อเมื่อจะทานมือนเาะประมาณมืนนอนี่กับประมาณสอง่ยวหรือว่าสามสี่แถวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องไลายแน่มือนี่กันเนาะโดยเดี๋ยวเ้าชิลับไปสั่งเครื่องนะ เครื่องไส้น้อะไเด้อมีแฉบมีนังเด้อเล่ะเอออย่าเอาไปของกิ้นร้ายมีเครื่องไส้มีกระไส้ได้ป็นแฉบเป็นสบู่เป็นยาสาะผมมื่อไาก็อวของชิ้นกระไส้มันแววกนนน้่าด้มีกมะระถดก็ได้แฉบยาสีพันยาองมโ ยาชอางวเนี่ยยาช้งวปั๊บพัน,นุ่มมันก็มีแบบซ่อแบบนั้นเลเขากับสือไสี่พันกนเยนลยใส่ในทุกด้า,าไไนขนาดยสห็นแบบซุกข้็เหยต่แต่ละคนค่ะหาายายยายหาที่ไปใส่น้ำกับคุณไปใส่ดีเลย่ะ้าผลเก็กนทั้งพวงนี้หมักรุซาดได้ขนมปิดไปเลือกเบื้องลด้ย จะอยากกินตัวไดรลที่สุดขนม้ตัวดเป็นตาแสบเฮาเบิ่งมีแต่ตเป็นตาแสบนะเน่ยกินได้นอกซองสีดิมงาบกนได้หนักินไดกกินกิได้เด็กน้อยน่นบบมีเงินซื้อจะื้อมีเงินซื้อน่นบเลือเขาแล้วซื้อเมื่อนี่เลยหาใช่รงมเปเจอ็จแม่มันเงไ้ล่ะย่างเ้พวกคุณินี่มันจะงายได้แม่ได้ลายายใส่ซหาดเลยจะ โบย่างไอ้โดนเจ้าก็เห็ดแบบใส่ถุงแล้วก็เห็ดให้เขาจกสลาก <c oughs> มันนี้มีลายสื่อแล้วเียับลายสื่อไว้เด็เอยเขียนได้ขนมนั่นขนมนี่ก็เขียนใส่ที่ห้เบิ่งลายสื่อถุงกาไม่หยุดไม่ห่ะเหแม่ไหนเจี๊ยบในถุงนี่ก็มีแต่เจี๊ยบพี่น้องมีลายสื่อเรียบร้อยปะ อะไรมีสื่อขนมป้อจักกันนะหาคนดูนงทองพีวะสื่อนงทองมใช่ใช่หงคัลเอพีทัเลนดเบื้องนี้วะมีได้มีได้อันโวกนังทองอันขนมปีดหนึ่งปีเนาะมาหนึ่งทองเสาหนึ่งทงน้ำแดงหนึ่งแพกโอ้ฮาก็มีสื่อตัวนี้บอกนงทองเป็นคนแรกเนาะคนอื่นยังู้ไดยังได้ยังเนาะมีแต่สะดวงมบุเดียวืกะอัน เาคนน่ะพี่น้องรวมทั้งเมื่เนาะผีมีลายสื่อในนี่เขามานำปิดบังเขาไว้เลยดอกช่วงโค้งมันก็ยิ้มเข่าเลยว่าเอ้อดวงพาเขาไปกินเข่าแน่เดี๋ยวเขาอันสั่งเสื่อมยังเลือจะหน่อยพ็ท่าคนไปกินมาแต่ส่งเขื่อ,อนประมาณได้เขี่ยวก็ซื้อปลาเขอื่อนไว้ในนี่แล้วก็ทาคนไปกินเข่าก่อนแล้วก็ท่าเอาเขื่อนเมื่อใหม่อีกน่ะพี่น้อง

ชื่อไข่ผู้พร้อมนี่รึวอ พาผ่นหมัดเครือกแล้วพี่น้องมันีกเอาใสเมัดเรือกตัจนวนห่ตยามันก็ออเออเล็ิงข่าวได้มเ้ื่อเล็บิงข่าได้มเดน่าน้องทงหิวข่าวนาะพาผิ่นมากินข่าวแซ่บบ่กินคือเกาเพิ่นบ่เปียนพิ่นมักอันกะเพาหมูสับน้องทงเพิ่นว่าเออด้วงหิวข่าวแห้งเ้วพามากินข่าวแน่ซื้อเครื่องนำกับบทันเนาะ นี่ก็ามาหอดเลื่อหอดซ่านเลยเนาะมาหอดแล้วก็จัดเขาคองเลี้ยงกันไวก้ก่อนเนาะแล้วก็ไปแก่มอน้จะเขียเ่ยวน้องทงสามแถวสามบ่สาม่ามยวนเยวนาะเอามาสะลุดจักมาเพราะหลุดบรรทุกพี่น้องหลุดสะดวกจักมือเลยนี่สามหมื่นเดี๋ยวไปจักแก่เผื่อนี่เนาะอันมื้อนี้เขาซื้อมียังไงน,น้องทองได้บางรูกขนมปิดจักอันปิดแบบน้ำสม้มน้ำเขียวคนกันนาน เด im um nope. uh mm ี่ยวปนกันแล้วก็มีขนมปีกกระแปดอันโกแมนบ้าแฝดลายบึ้งด้วแมนตกลนกับปรจักษ์เส่ะปด้มันนแปดเนาะอันน้ำหวานสี่แพ็คหกอ่ะนินชิ้นชินมันเย็นน้ำหวานแล้วก็น้ำนั่นสปาดแล้วก็น้ำน้ำหวานกับปนกันเนาะมันโคกโคกก็ที่เขาจะได้น้ำแดงมันกับบะหมี่มีแต่น้ำส้มแล้วก็น้ำเขียวน้ำสปาดปนกันเลยแล้วก็น้ำโคกแทกหนึ่งเนาะขยะกระถอกกระทิยัง เครื่องเห็ดน,น้ำกระปุ่นเนาะเครื่องแกงประเภทอันนี้ค่ะซื้อมาก,ก่อนเนาะอันหอมแดงกระเทียมกะทิอันกะปิปลาแดกหัวข่ะหัวสิงไคแล้วก็พรมไม่ถอกไม่ถูอมียังแน่อยู่ในน่ะบนนู้นตรงอันนี้มีถุงยางแล้วก็ไม่ถูแล้วก็น้ำตาลเกลือเปงนเนะน้อนนอันน่นาานาานนเบื่อเนื้อนะตองอันน้ำตาลกับปปอ,อ,อันเป็ัเนื้อเอาอันเอาอันน้ำตาล อันนี้ก็แม่ข้าเพิ่นจดใส่ในบินนั่นน้ำตาลกระทงหนึ่งนอเป็นนัวกระทงหนึ่งแต่ว่าข้าซื้อมานาเป็นนัวสองน้ำตาลสองทงเนาะงทงออกมาบุเนาะเพิ่นลืมจดใส่เนอสองทงเพราะว่าข้าซื้อมาอยากมันมาก่อนน้ำตาลสองเป็นนัวสองก็เสร็จเป่อ่ะเนี่ยพอดนว่ยกระทงเนาะน้ำตาลกับเป็นนัวอย่างอื่นข้าซื้อเมื่อไหร่นาะพี่น้อง นี่แต่มื่ออื่นมื่ออื่นแล้วก็นคาะกระชิไปซื้อเครื่องมาไหวเห็นน้ากับคุณเนาะตะเลงมื่ออื่นพอมือมันคานค่ะเสียนหม้อเครื่องให้อันคุณโซนเตาถ่านเนะาะหม้อให้แต่ละคนแต่ละคนเชิญมาเมื่อเนมาะพี่น้องคืนขอบคุณน้องทงกับเชิญมาเมื่อมมเลยมากินข้าวปุ <c oughs> น่นเมื่อกี้ในกาพาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำพี่น้องเพิ่นอยากข้าวโดยบรรยากาศซีหมอ้อเงินให้น้องทงก่อน ไปซอยเบียงเข้าในเดินไปซอยค่ะบ่มก่อนชิมอ,อกกานี่ก็นะพี่น้องบินข้าซึ่งไม่เนี่ยกะหัวขาวหัวสุนไข่กระปกอกระปิหลายๆอย่างอะไรบินตัวนี้สองเซนแปดสิบสามพันเนาะบินบนวุบพี่น้องเห็นหรือบอเนาะ <c oughs> แล้วก็บินนีประเภทขนมปิดมาม่าน้ำ <c oughs> ยางต่างต่างสามล้านสามเซนสามพันเนาะตัวนี้เนาะ,ะเดี๋ยวสะดวกกบินอะไรบิน,มนเมลรดกำลังเนาะอันนี้แจ้งเอฟซีก่อนเนาะ <laughs> หากามาพี่น้องก็เมื่อยอยู่เมื่อยบ่เมื่อยแล้วกันชานเฉียว <laughs> ทางค่อมผลเป็นผูกขับรถมอเตอร์ดวกเป็นผวนจับทางหลังแล้วก็เงินจำนวนสองเซนที่แม่พเมมมพิ่นมอบให้เจ้ามือนีกะให้เจ้าไปแปรงรถชันเล่งแม่เพิ่นว่าจะให้เจ้าแปรงบุ๋วสองแสนนี่สิพออ่อบอหรือบ่นะพี่น้องค่ะชันเล่งิ่นเพราะว่ามันแพยงยังไงก้าบุ๋บบว ขอบุญขอบคุณแม่วีคือเก่าแอะไรเงี่ยทุกคนกะขอบุญขอบคุณนาะทางแม่วีเพื่อนเลยกะขอบุญขอบคุณทางไอ้ดวงเนาะที่เป็นสะพานบุญทุกคนเนาะกะขอให้เพื่อนมีดีมีแห้งเลยกะขอบุญทุกคนทางอ่ไอ้ดวงเพื่อนพร้อมเนาะกะขอให้ยอดไหลบางบางแล้วก็ขอหน่อยแชร์บางบางเนาะกะขอขอบุญขอบคุณทางแม่ชีเพื่อนเนาะที่อ่ามอบจนนอนเงินยีม่ห้กะสิเอาไปแป้งรถเนาะกะว่า Ok e สวัสดีพ่อกันเดือดวชิตื่นใช่หรือเปล่า hey. พี <c oughs> <c oughs> ่โหลดคนกระหัวนะพี่น้องเจ้าหนี้ขี่มหาสะดวัสงสัยคนสิได้ไปแป้งรถจักคันนี้ก่อนพี่โหลดคนหัวโดยวันนี้เท่ากับเสี่ยงเสื่ยงถึนไหวนะน้องตุ๊บโดยก็ขออภัยเนาะให้เนื้อให้ยูนดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความใครจะมีเด้อเดินทางไปใส่มาใส่ขอขอให้ปลอดภัยให้เจริญในหน้าที่การงานเนาะโดยบริวญจังไรกก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า ห้องจนเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยพี่น้องนไปทางสะดวงไปแต่ตลาดใหญ่มาตลาดรักเกดแก่เครื่องไม่อีกตอนซื้ออยู่ห้าน่ะยังวันทีแก่เครื่องมาก่อนแล้วเพิ่นหะอยากเข่าคุ้มสะดวงไปกินเข่าก่อนเลยจังได้มาแก่เครื่องอีกมาพี่น้องบัดนี้มาหอดแล้วก็จ้งแล้วแล้วก็เสียเครื่องขึ้นไหวเนาะแล้วก็ตอนแรงอันนี้จัางโมงเลยน้องชมโมงทีสองโมงแล้วบ่ประมาณอันบ่ายบ่ายสองบ่ายสามจะหน่อยเซอัน ไปอันคุ้มคุ้มซอยน้องทงคืหนึ่งโมงหนึ่งโมงล้วตอนนี้เอาไปแต่เก้าโมงสิบโมงเศร้านี้สะดวงมากสะดวงกาลทานน้องทงเพิ่นมากเนาะวันนี้มีแต่เอาขึ้นเนาะกะทินี่กะกะทิเศร้าเกาะเนาะมีแต่แบบนี้เนาะพี่น้องบ้านสะดวงชัวร้ายกะทิอันอยังไงเป็นกล่องอะกะทิไทยนะรสอันตาอร่อยดีประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านสะดวงหาพระเจ้าบนนิยมเนาะอัน กะทิอันตาอร่อยดีบอกยังละสะดวกก็ลืมเลยเนาะที่แม่เพคุนบอกสะดวกมันมีแต่แบบนี้เนาะมีแต่กะทิชาวเกาะเนาะสไลม์อันย่บ้านสะด่วงมันก็จะมาใส้กะทิแบบนี้เนาะอยู่ในตลาดกะทิมีแต่แบบนี้เนาะพี่น้องมีทั้งกล่องแล้วก็มีทั้งเป็นขวดแบบนี้เนาะดูขึ้นแบบนี้แล้วอะไรได้แล้วเราก็ใช้น้องทงก็ขึ้นซือเกาพี่น้องกะซี่ไปจัดแกงยุ่เพิงก่อนเนาะโดยเพราะว่้ยุ่เิงใะก็เครื่องกะลายเลยเนาะ ก็หน่อยสะดวนกับซีเซกขึ้นอีกเจอหนึ่งเนาะว่ามียังตกหล่นบ่อหรือว่าอีกยังเนาะโดยนี่เนาะอันนี้ก็น้องสาวยิบหายเนาะน้องดอกคูนกับแม่เนาะผึ่นท่าก็มาแต่บ้านมือเ้าร์มาแต่เกี่ยวเข่าเนาะพี่น้องเพิ่นมาเห็ดเวียกัยแม่สะดวนเลี้ยงผึ่นกับชิชิทมทานเพิ่นเนาะแม่สะดวงกับขวดทานมือเสาร์ขวดทานน้ำเอาล้านน้ำกับไหลล้านน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่มีไฟเอาหายเนาะมีแต่แม่แหละหยาดเวลาเอาเห็ดเวียกน้ำแล้วก็เอาล้านน้ำ เอาอานนุ่นนะอานนุ่กับยางเลาะไปใส่ฮอตเกิร์ดพี่มันมาทางนี้เพื่นกะกำลังกินข้าวกินน้ำอยู่สบายดีป้านางเมื่อยเมื่อยบ่กินข่าวกับยางป้าใส่โบคือใส่แนวนั้นไงใส่ปีนทองเนาะคนอกหักมันก็เป็นผื่อกหักบอลบอลจายวะเราตอบแซดเราตอบแซด โอ้ยตะิบตนอาข่อยเด้เฮ้ยมือนีบุญบางอันบุญส่งเพื่อบัดรบึงหวะได้ไปบ่มือนีบสิพาไปบ่บ่ไปแล้วเปลี่ยนใจลรอมือสุดท้ายเด้มีระวงเด้ตีเต้นแช่์กันกองพื้นเนาะคู่กับพี่ฮเอาแถวนันเด้ในระวงให้ดีรดน้ำกันข้างหน้าได้ปานางมันไปบึนบึงหวะน้อยละชิ้อสินเต้นนะฮะบ่บ่บ่หาบ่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 ล่ว่บ อุกฮอมนข่อยก็ฮัก็ข่อยก็ฮัก็เคยเห็นได้โบก็จะใส่แบบนี้แต่เก่าเคยเห็นแต่แว่นตาก็จะใส่ทางหลังมีอยิ่ไเกินข่าน้ำก็ไรไก่น้ำไก่ก็ไลายหเอ้าเป็นยังไงมาหน่อยตัวนี้ไก่ชับันเหไ้าใกันเนื้อขางตู่มนะ อาอแกมเออ้นัันลุงป้าออกินข่าวในู้ลเออเนเั่พี่เอนใจต้องในยูปมันเดิ่ป้าลุงจ้ะี่ปลาลในหอกินข่าวแฉบบะแฉบเมื่อกี้ในะสะดวงซื้อกินมาให้เพิ่นเนาะใ่ตัวหนึงเลอค่ะนอนตัวหนึ่งนอนอืนทองท่งเพิกลามาแล้วก็ปเปิ่ปไปจอดติดโหลดในเนาะเมื่อกี้เอาอเครื่องก้นแล้่แล้วเพิ่งไปจอดติดโหลดเลย โดยบนี้สะดวงกับสิจบคลิปเค่น,เนี้ก่อนเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบ,บคุณคุณแม่วิแล้วกี่พี่ๆทุกคนเนาะที่หายสะดวงเป็นสะพานบุญหายในครั้งนี้กะขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งนะเจ็บได้ไข่ย่ามีเนาะโดยแล้วก็ขอบคุณคุณเอฟซีเมื่อสุขุสุคนนะที่ติดตามคิดสะดวงแต่ต้นจะจบที่บวชามโุษณาเนาะโดยกับขอให้เอฟซีสุขุสุคนซื้อใดไขมาเนาะเฮงเฮงรวยรวยโดยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ โดยจะคลิปนี้ฉันด้วยเขจะคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะกล่าวคำว่าสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องสบ,บายดีกะพักผ่อนจักหน่อยกะสิแลนไปเทื่ยวน,น้องอันภูง้องเนาะไปขุดละหัวสอยเพิ่นเนะาะเพราะว่าเมื่อวานนี้ขุดยังบ่แล้วเนาะมันคขำก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยตอนนี้กะทางนอง้องทงเพิ่นกำลังไปจอดตีรถอดจากิ่นเนาะกับสาวลาเนาะพี่น้องเนาะโดย